หลังจาก เล่นตัวละครเราเดินไปเดินมากระโดดได้ท่าทางในการหมอบเปลี่ยน collider ทุกอย่างหมดแล้วนะฮะเราจะทำการ เพิ่มกระสุนเข้าไปในฉากของเรานั่นเองครับผมตรงนี้ เราจะทำการ new scene ขึ้นมาใหม่ครับ new scene แล้วก็ เลือก other node นะฮะ other node แล้วก็เราจะเลือกตัวที่เรียกว่า area ทู ดี นะครับ area ทู ดี คือเอาไว้สำหรับทำตัว signal แล้วก็ body enter ของมันนะครับตัวนี้ area ทู ดี ตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนชื่อมันว่า bullet นี่คือกระสุนนะครับทำการ save scene นะครับ save scene รอบนี้ผมจะ save ไปที่ตัว prefab เป็น scene นะแต่ผม save ไปที่ prefab เปลี่ยนชื่อเป็น bullet นะครับเนี่ย prefab มันจะอยู่ที่นี่นะฮะใน scene ก็จะมี scene อยู่สอง scene เนาะแต่ใน bullet จะ มีอยู่ใน prefab bullet นะครับ script sprite ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะ bullet เป็น area ทู ดี นะครับ area ทู ดี ก็คือ type ของมันจะเป็นตัวนี้นะครับ area ทู ดี นะ bullet เสร็จผมจะเพิ่มสิ่งที่เข้ามาอีกก็คือตัว animate sprite แล้วกัน animate sprite ทู ดี นะครับแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่า collision shape ทู ดี นะครับ animate sprite เราจะมาตัด ตัว bullet กันนะครับตัด bullet กัน ทำการกดที่ animate sprite นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ตัว animate นะฮะ drop down นะครับตรงนี้ drop down สร้าง animate sprite ขึ้นมา จิ้มมันหนึ่งทีครับจิ้มเจ้านี่หนึ่งทีย้ำไปหนึ่งทีตรงนี้ ย้ำที่ตัวนี้จิ้มหนึ่งทีโผล่ขึ้นมาแล้ว bullet ก็ตั้งชื่อ animate ว่า bullet ครับ auto play เสร็จแล้วผมจะกดที่นี่ฮะรูปตารางตัวนี้ add frame add frame นะครับ กด add frame เข้ามาไปที่ sprite player or bullet มีหรือเปล่าเนาะหาก่อน enemy เหมือนผมยังไม่ได้เอา bullet มา tile set เออผมยังไม่หา bullet มานะผมต้องไปหาภาพ bullet มาใช้ก่อนครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปหารูปภาพกราฟิกมาก่อนนะครับ ผมได้กราฟิกชื่อ all bullet แล้วผมจะมาที่ตัว sprite นะครับ sprite uh create new folder ว่า bullet bullet นะครับ ผมจะลากไฟล์นี้มาปล่อยใน bullet ตัดยากนิดนึงนะ มาละรูปนี้มาละอยู่ใน all bullet กลับมาที่ตัว animate sprite ทู ดี ครับผมกดที่ตารางตัวนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนหา bullet ซูมเข้าไป โอ้โห ห้า หก หก สิบสอง ยี่สิบสี่อ่ะอ๋อมันมี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดน่าจะประมาณสี่สิบแปด เกือบถูกนะฮะ สี่ห้าสิบ ยัง สี่สิบห้า สี่สิบอ่าสี่สิบพอดี สี่สิบดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบเช่นเดียวกันไม่ใช่นะฮะสามสิบห้า ได้ตรงนี้นี่กระสุนนี้ได้อ่ะเอาสักเลยสามสี่ สามสาม สามสิบ นี่กระสุนปืนอยู่นี่ได้ละ นะฮะสามสิบ สามสาม นี้เอาตรงนี้แล้วกันสี่อันนี้นะครับ หรือเอาลูกวงกลมเนี่ยสี่อันนี้เอาลูกวงกลมแล้วกันนะฮะ เอาแค่สี่อันพอ สี่อันพอเนี่ยเลือกเลือกแค่นี้พอนะครับ at five four frame กด play มันจะเป็นแบบนี้ นะเร็วกว่านี้หน่อยก็สักประมาณ สิบห้านี่ยิงกระสุนเป็นแบบนี้นะครับกระสุนเป็นแบบนี้เลย สิบห้า เป็นลูปไปด้วย Animate มาพร้อมอ่ะ Collision Shape เลือกเป็น Circle Shape นี่ นะครับเป็น Circle ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ได้กระสุนละนะครับกระสุนจะอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับ Bullet เราจะทำการ attach script ครับผมเป็น script เอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ script ตั้งชื่อว่า bullet นะครับขออนุญาตเป็นตัวใหญ่ bullet create ปุ๊บมาละ bullet นะครับ bullet มาละนะครับ เป็น area ทู ดี นะครับ bullet เป็น area ทู ดี ผมจะสร้างตัวแปรขออนุญาตลบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะฮะไม่รู้สร้างอะไรมาให้เยอะแยะ นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา export ดีกว่า export ว่า speed speed ของ bullet อยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปปรับเพิ่มทีหลัง export ว่า bullet direction ทิศทางของกระสุนนะครับเป็นหนึ่งก่อน default เป็นหนึ่งก่อน ฟังก์ชัน ready ครับผม bullet direction ครับ เท่ากับ global เลย dot direction ไปเอาทิศทางของเนี่ยตอนที่กดเอาทิศทางของตรงนี้มามาใช้นะครับ player มันจะกำหนดตรงนี้เดี๋ยวเราจะมากำหนดทิศทางของ player ที่นี่เนี่ย ถ้า player หันซ้ายหันขวาเนี่ย global มันจะเปลี่ยนตามดังนั้น bullet เหมือนกันครับ bullet จะไปอ้างอิง direction ของ global เป็นหลักเลย อ่ะฟังก์ชัน process เราจะเปลี่ยนฟังก์ชัน process ตัวนี้เป็น physics แล้วกัน physics process นะครับ global direction นะครับ global position dot x นะครับ dot x dot x dot x บวกเท่ากับแล้วกันบวกเท่ากับตัวที บวกเท่ากับ speed นะครับ speed ที่ว่านี้ต้องทำการคูณกับ delta คูณ delta เวลาของ keyframe ของเกมนะครับแล้วก็คูณกับ bullet direction ซึ่งจะเป็นลบหนึ่งลบสองก็ว่าไปเอ้ยลบหนึ่งหรือหนึ่งก็ว่าไปนะครับ ทิศทางที่มันจะไป แล้วก็จบนะครับ pass pass ก็คือจบตรงนี้ประเด็นคือเจ้า bullet เนี่ยต้องมีกลุ่มของมันเนาะผมจะสร้างกลุ่มให้มันที่ node ตรงนี้เนี่ย bullet กดที่ node ตรงนี้นะครับ node node ของ bullet เนี่ย node เพิ่มกลุ่มให้มันคือกลุ่มของ bullet enter มีกลุ่มแล้วกลุ่มชื่อ bullet แล้วตรงนี้กลุ่มชื่อ bullet เสร็จดูที่ signal ครับตรงนี้ signal กดที่ signal bullet เจออะไรได้บ้าง มันก็อาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเอ่อสิ่งที่เรียกว่า <coughs> on body enter เนี่ย double click connect นะครับ จะมีฟังก์ชันโผล่ขึ้นมาครับ เมื่อไหร่ที่มีการชนกันนะครับ on body enter ให้เราไปเช็คก่อน เช็คว่า if สิ่งที่ชนชื่อ body ครับ parameter ตัวนี้เป็น argument ที่จะส่งมา body เท่ากับเท่ากับ get tree dot get first in group group ของ enemy แล้วกัน ถ้าชนอะไรที่มันอยู่ในกลุ่ม enemy นะฮะ ให้ทำลายตัวเองทิ้ง ทำลายกระสุนทิ้งนะครับ kill free เมื่อไหร่ที่กระสุนพุ่งชนสิ่งที่อยู่ในกลุ่ม enemy ทำลายกระสุนทิ้งครับ เสร็จแล้วเราอยากจะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา คลิกที่ bullet ครับ add child node ครับผมจะเลือกเจ้าตัวที่ชื่อว่านะฮะขอดูก่อนนะ มันจะชื่อว่า อยู่ใน node ทู ดี นะครับ node ทู ดี เนี่ย visible on screen notifier เอาตัวนี้แหละ notifier visible on screen หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าเนี่ย visible นะครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจครับผมนะเจ้า visible เนี่ย เราสามารถใช้ signal ได้ด้วยนะครับ signal คืออะไร หาดูนะครับ ตัวนี้กดที่ visible ก่อนนะ on screen notifier ถ้า screen exit ครับ เมื่อไหร่ที่มันวิ่งออกจากสกรีนเมื่อไหร่ที่หลุดออกจากหน้าจอสกรีนนะครับ เมื่อไหร่ที่หน้าจอสกรีนหลุดออกไปละไอ้กระสุนปืนออกจากนอกนอกนอกจอเนาะ kill free เลยทำลายตัวเองทิ้งเลย หมายความว่ากระสุนออกนอกจอปุ๊บทำลายตัวเองทันทีนะครับ ตรงนี้นะตอนนี้ก็มาเช็คความสมบูรณ์แบบก่อนนะครับ กระสุนปืนน่าจะได้แล้วตอนนี้ ยิงออกไปเป็นลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปโหลดกับตัว player ครับ ทีนี้ player จะไปทำการโคลนละตอนนี้ กระสุนจะถูกปล่อยทิศถ้าหันขวาก็ปล่อยที่ตัว mark right หันซ้ายก็ mark left นะครับ ตรงนี้ ไปที่สคริปต์ของ player ครับ player ขึ้นไปข้างบนสุดฮะ ไปทำการประกาศตัวแปรหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับผมชื่อว่านะครับ ผมอาจจะใช้คำว่า laser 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 prefab นะครับ laser prefab นะครับ preload ไปโหลด prefab bullet มาใช้นะครับ laser prefab ไปโหลดมาใช้นะครับ จริงๆ ใช้คำว่า bullet prefab ดีกว่า bullet prefab ไปกันครับ bullet prefab ไปโหลดมานะครับ ไปโหลดมา เสร็จแล้วเราจะมาเรียกฟังก์ชันตรงนี้ครับไอตอน print shoot เนี่ย ผมจะเรียกฟังก์ชันว่า fire ฟังก์ชันว่า fire เราต้องไปประกาศตัวแปรฟังก์ชันข้างล่าง Fire ชุบชุบชุบอุ้ยโทษ อืม พิมพ์ผิดเนี่ย อืม ไม่ต้องแท็บอืม ฟังก์ชัน fire ครับ ฟังก์ชัน fire เนี่ยเป็นการโคลนตัวกระสุนมาใช้งานนะฮะ ตัวฟังก์ชันของ fire โดยเราจะประกาศตามนี้ครับ ซูมให้นิดนึง ซูมให้ก่อน ปิดให้ก่อน ปิดให้ด้วย ฟังก์ชัน fire ครับทำการ create นะฮะ ตัวแปรชื่อ bullet ขึ้นมา ผมไปเผลอปิดเจ้าปิดเจ้า pass อ่าโอเค สร้าง prefab ตัวแปรชื่อ bullet ครับ ไปเอา bullet prefab นะครับ ก็คือ bullet prefab ก็คือตัวที่เราไปเรียกเรียกไฟล์ scene ที่อยู่ในโฟลเดอร์ prefab นะมาเก็บเป็นตัวแปรมันเนาะนะ bullet prefab นะครับ dot instantiate ครับ ให้มันโคลน bullet prefab dot instantiate ให้มันโคลนขึ้นมา โคลน เสร็จแล้วเราจะทำการนะครับเช็ค if นะครับ global dot direction ถ้า global direction มากกว่า ศูนย์ นะครับ ถ้ามากกว่า ศูนย์ ให้ bullet นะครับ dot global นะฮะ underscore position เท่ากับ mark left เอ้ย mark right สิ ถ้ามันมากกว่า ศูนย์ ไม่ น้อยกว่า ศูนย์ น้อยกว่า ศูนย์ ต้อง mark left ตัวที mark left นะครับ dot global position ครับ ตำแหน่งของ global position ปรากฏขึ้นมา ดังนั้นก็ต้องมาเขียน else if global direction มากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็ copy มาเลย copy มา mark right บรรทัดสุดท้ายเราจะเยื้องไปข้างหน้าสุดนะครับ get parents นะครับ get parents dot add child node นะครับ เอาตัวอะไรมา เอาตัว bullet มานะครับ เอาตัว bullet มานะเมื่อเสร็จแล้วเราลองรันเกมดูนิดหนึ่งนะครับ ดูที่ว่ามันได้ไหมนะครับ get parent child node นะครับ ยิงได้ละนะครับ ยิงกระสุนมั่วเลยทีนี้นะครับ สาดกระสุนมั่วเลยนะครับ ศูนย์จุดสอง หรือกระสุนมันยังช้าไปก็เดี๋ยวเราค่อยปรับอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้กระสุนมันช้าถึงขั้นเนี่ยตัวละครมันวิ่งตามได้นะครับนะครับ ตัวนี้โอเคนะฮะ ตรงนี้เราก็จะได้รูปแบบของการยิงกระสุนที่ตัว player แล้ว ต่อมาเราจะไปทำตัว enemy กันครับผม ตรงนี้